ซื้อแฟรนไชส์ได้ถูกลง รวม สี่ โปรโมชั่นแฟรนไชส์ช่วยนักธุรกิจช่วงโควิด สิบเก้า สถานการณ์แพร่ระบาดโควิดถึงตอนนี้ก็ยังไม่คลี่คลาย หลายคนกังวลเรื่องรายได้ที่จะหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัว การมองหาช่องทางลงทุนจึงถือว่าน่าสนใจ และคงจะดีกว่าหากเป็นการลงทุนที่ช่วยประหยัดงบในการลงทุนได้มากขึ้นโดยเหตุนี้ thaifranchise Center ได้ร่วมกับแฟรนไชส์รายต่างๆ ในโครงการโปรโมชั่นแฟรนไชส์เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิก thaifranchise Center และผู้เข้าชมเว็บไซต์ โดยมอบสิทธิพิเศษ และส่วนลดค่าแฟรนไชส์สินค้าและบริการ เมื่อท่านซื้อแฟรนไชส์นั้นๆ เพียงปริ้นคูปองส่วนลดในหน้าเว็บไซต์ เพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อสินค้าและบริการ ตามเงื่อนไข และระยะเวลาที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนด หนึ่ง กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ สูตรแชมป์ประเทศไทย จัดโปรโมชั่นฟรีค่าแฟรนไชส์หมดเขต ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสี่ กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ สูตรแชมป์ประเทศไทย ชูจุดเด่นแฟรนไชส์ที่ออกแบบการลงทุนให้ง่ายแบบสุดๆ กับวัตถุดิบกะหรี่ปั๊บสำเร็จรูป พร้อมทอดขายได้ทันที มีสี่ไส้ได้แก่ ไส้ไก่ ไส้เผือก ไส้สับปะรด ไส้ถั่วทอง สามารถ สามารถเป็นแฟรนไชส์สร้างอาชีพให้กับคนยุคนี้ได้อย่างดีและตอนนี้ก็มีการจัดโปรโมชั่นน่าสนใจ ด้วยการฟรีค่าแฟรนไชส์ ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่เสียค่าแรกเข้า สามารถเลือกลงทุนได้ทันที พร้อมสอนเทคนิคการทอด เทคนิคการตลาด อุปกรณ์ที่สำคัญในการเปิดร้าน และวัตถุดิบในการขายที่พร้อมทอดขายได้ทันที โปรโมชั่นสุดยอดแบบนี้ สามารถใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกสี่ โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สอง ซูชิหมีพ่นไฟ มอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ แฟรนไชส์ซูชิหมีพ่นไฟ ธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นที่น่าลงทุน เริ่มต้นไม่ยาก ทำง่าย ขายดี คืนทุนไว รสชาติดี มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แม้ว่าไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ โดยแฟรนไชส์มีทั้งแบบคีออส ขายซื้อกลับไปทาน และเป็นลักษณะร้านนั่งทาน มีหลายแพ็กเกจให้เลือกลงทุน และพิเศษยิ่งกว่า เพราะตอนนี้มีการจัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับ ห้า สาขาแรก เพียงแจ้งว่าทราบมาจาก thaifranchise Center โดยสิ่งที่จะได้รับคือการอบรมพนักงานก่อนเปิดร้าน สอนเทคนิคการขาย สอนสูตรเมนูสำหรับเปิดร้าน การส่งเสริมด้านการตลาดเป็นต้น สามารถใช้สิทธิ์กันได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ หก เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง สอง หก เก้า หก หก หนึ่ง สาม แฟรนไชส์ เบสท์ เอ็กซ์เพรส จัดส่วนลดค่าแฟรนไชส์กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขของแต่ละพื้นที่ หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ เบส เอ็กซ์เพรส แฟรนไชส์บริการจัดส่งสินค้าและพัสดุสาขาทั่วประเทศกว่า หกร้อยสี่สิบสี่ แห่ง โดยสาขาของ เบส เอ็กซ์เพรส มีหน้าที่รับและกระจายพัสดุ เพื่อดูแลพื้นที่รับผิดชอบทั้งจังหวัดหรือเขต ซึ่งต้องมีโกดังสำหรับคัดแยกพัสดุของตนเอง และมีหน้าร้านที่ตกแต่งตามมาตรฐานของ เบส เอ็กซ์เพรส เป็นอีกแฟรนไชส์ที่น่าลงทุนในยุคที่การตลาดออนไลน์กำลังเติบโตแบบสุดๆ และเพื่อให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น งานนี้จึงได้จัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขของแต่ละพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ ต้องเซ็นสัญญาหลังจากวันนัดคุยภายใน สามสิบ วัน โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก สอง หก สาม ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด แปด ห้า สอง แปด สี่ แฟรนไชส์ราชาลิง จัดโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท หมดเขต สอง กันยายน หกสี่ ราชาลิงเป็นแฟรนไชส์ชานมไข่มุกพ่นไฟ ที่มีจุดเด่นคือหัวลิงยักษ์ที่คอยต้อนรับลูกค้า โดยเครื่องดื่มมีความหวานถึง ห้า ระดับ ให้ลูกค้าเลือกได้ตามต้องการ เป็นแฟรนไชส์ที่ขยายสาขาได้รวดเร็ว ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง มีแพ็กเกจลงทุนให้เลือกตามความเหมาะสมและยังมีการจัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดในไซส์ เอ็ม โดยลดราคากว่า หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้ลงทุนจะได้อุปกรณ์การขายกว่า เจ็ดสิบ รายการ สอนเทคนิคการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆ เทคนิคการทำตลาด พร้อมการให้คำปรึกษาจากทีมงานมืออาชีพ สามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สอง กันยายน หกสี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก ห้า สาม สี่ เจ็ด สาม ห้า แฟรนไชส์กลับตานี โรตีชาชักกัญชาเจ้าแรกในประเทศไทย จัดโปรโมชั่นส่วนลดแฟรนไชส์ หนึ่งหมื่น บาท หมดเขต สิบห้า กันยายน หกสี่ แฟรนไชส์กลับตานีเป็นสุดยอดการลงทุนที่ซื้อเพียงหนึ่ง แต่ได้ถึง สาม รูปแบบในแฟรนไชส์เดียว ได้ทั้งคาเฟ่เครื่องดื่มกาแฟแบบพรีเมียม สูตรโรตีชาชัก และเมนูกัญชาที่ได้รับใบอนุญาตซื้อขายอย่างถูกต้อง รวมถึงได้พัฒนาสินค้าเพื่อจำหน่ายหน้าร้านและทางออนไลน์เพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขายให้ผู้ลงทุนได้มากขึ้น และเพื่อเปิดโอกาสให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงได้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ ยี่สิบ ท่านแรก รับส่วนลดค่าแฟรนไชส์ทันที หนึ่งหมื่น บาท สำหรับคนที่จองแพ็กเกจลงทุนแบบ The Counter ขนาดกลาง หรือ Standalone ขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังฟรีค่าธรรมเนียม และฟรีไม่เก็บเปอร์เซ็นต์ค่า Royalty ฟรี หนึ่ง ปีอีกด้วยสามารถลดต้นทุนสำหรับคนสนใจลงทุนได้เป็นอย่างดี สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายน หกสี่ โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ สอง หก ห้า เก้า หก แฟรนไชส์พิซซ่าแอนด์พิซซ่า จัดโปรโมชั่นส่วนลดค่าแฟรนไชส์เหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท หมดเขต สิบหก กันยายน หกสี่ พิซซ่าแอนด์พิซซ่าเป็นร้านพิซซ่าแฟรนไชส์แนวใหม่ มีวัตถุดิบส่งตรงจากโรงงาน พร้อมชีสสูตรพิเศษ แป้งสูตรหนานุ่ม ซอส อุปกรณ์ในการเปิดร้าน และการสอนเทคนิคการทำพิซซ่าทุกขั้นตอน ทุกหน้า วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ให้ผู้ลงทุนสามารถเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ พร้อมกันนี้เพื่อเพิ่มโอกาสให้กับคนที่สนใจเพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงได้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ มอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์จากราคาปกติ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ให้คนสนใจที่อยากสร้างธุรกิจในยุคโควิด สิบเก้า สามารถเลือกลงทุนได้ทันที โดยมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา และดูแลผู้ลงทุนทุกคนเป็นอย่างดี สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ ถึง สิบหก กันยายน หกสี่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ แปด สอง แปด สอง ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หก หก ศูนย์ เจ็ด แฟรนไชส์มาซ่า หม่าล่าเทพ เบนโตะ จัดโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน หมดเขต เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบรนด์หม่าล่าในชุดเบนโตะ มีเมนูให้เลือกกว่า ยี่สิบแปด รายการ ทั้งเนื้อสัตว์ ผัก และซอสนานาชาติจัดเซตฟิวชั่นเลือกได้ตามใจ ทานคู่กับเครื่องเคียงต่างๆ เช่น ข้าวหอมมะลิ ข้าวผัดกระเทียม ซุปมิโซะ กิมจิ ผักดอง นอกจากนี้ยังมีหม่าล่าอีกหลายรสชาติ ให้เลือกรับประทาน เป็นแฟรนไชส์ลงทุนง่าย คืนทุนไว และเพื่อเปิดโอกาสให้คนที่สนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงได้จัดโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ถือเป็นโอกาสดีๆของคนที่สนใจลงทุน สามารถใช้สิทธิ์โปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด สาม สอง หก สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก ห้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด บิวตี้เซ็นเตอร์ บีโค จัดโปรโมชั่นลดละจัดโปรโมชั่นลดราคาแฟรนไชส์จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ บิวตี้เซ็นเตอร์ บีโค ถือเป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ขายเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เริ่มธุรกิจไม่ยาก โดยเรามีหน้าที่ในการโปรโมทเว็บไซต์ที่จัดมาให้ โดยมีการสอนเทคนิคการโพสต์ และมีทีมงานคอยอัปเดตสินค้าทางหน้าเว็บไซต์ให้ เมื่อมีลูกค้าเราสามารถให้ทางแฟรนไชส์จัดส่งให้กับลูกค้าในนามของผู้ลงทุนได้ทันที จึงไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเอง ไม่ต้องส่งของเอง แถมยังมีแพ็กเกจลงทุนแบบเปิดหน้าร้าน ให้คนสนใจได้เลือกลงทุนด้วย เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษมอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท และได้ของแถมมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทอีกด้วย ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ โทร ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด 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 ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เก้า แฟรนไชส์โมโมฉะ ชานมไข่มุกไต้หวัน ซื้อแฟรนไชส์ราคาสุดพิเศษเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ สำหรับคนที่สนใจลงทุนเปิดร้านชานม การลงทุนกับแฟรนไชส์โมโมฉะ ชานมไข่มุกไต้หวันถือว่าน่าสนใจมาก จุดเด่นคือไข่มุกสุดลับเฉพาะต้มวันต่อวัน ราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกกว่า สี่สิบ รายการ เช่น นมสด brown sugar ชานมไข่มุก มัทฉะ brown sugar เป็นต้น และเพื่อให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น ประหยัดงบลงทุนได้มากกว่าเดิม จึงได้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท โดยเป็นราคาพร้อมเปิดร้าน มีเคาน์เตอร์และอุปกรณ์พร้อมขาย สอนการทำเมนูเครื่องดื่มต่างๆ รวมถึงดูแลหลังการขาย ให้คำปรึกษาจากทีมงานมืออาชีพ แถมไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ฟรีค่าธรรมเนียมต่างๆ ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า สี่ สอง สิบ โอชยัส ช่วยไทยสู้ภัยโควิด ห้ามพลาด ครั้งเดียวในรอบ สิบห้า ปี ลด ห้าหมื่น บาท ใช้สิทธิ์ได้ถึงเดือนธันวาคม หกสี่ โอชยะแบรนด์เครื่องดื่มชานมไข่มุกชื่อดัง ก่อตั้งมานานกว่า สิบห้า ปี มีสาขาทั่วประเทศจำนวนมาก และเพื่อเปิดโอกาสให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุน สร้างธุรกิจให้ตัวเองได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในยุคโควิดแบบนี้ ทางโอชยะจึงได้ผุดแคมเปญ โอชยะสตาร์ทอัพ ที่จัดหนักจัดเต็มครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี ลดค่าแฟรนไชส์กว่า ห้าหมื่น บาท สามารถจองสิทธิ์เพียง ห้าหมื่น บาท เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น โดยให้สิทธิ์ หนึ่งร้อย ท่านแรก พร้อมการอบรมฟรี มีอุปกรณ์หลักสำหรับเปิดร้าน มีทำเลให้เลือกลงทุนตามต้องการ โดยผู้สนใจเมื่อจองสิทธิ์แล้วสามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้ถึงเดือนธันวาคม หกสี่ โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ สาม การใช้สิทธิ์โปรโมชั่นจากแฟรนไชส์เป็นอีกหนึ่งการลดต้นทุน และเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้มากขึ้น โดยผู้สนใจสามารถเลือกแฟรนไชส์ที่ต้องการลงทุน และติดต่อข้อมูลเรื่องการลงทุนอย่างละเอียด และต้องไม่ลืมสอบถามเรื่องโปรโมชั่นที่ได้นำเสนอนี้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการลงทุนให้ดีมากขึ้น
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ